โดย
แม่นเปิดแล้วเด้อแวะอุดหนุนได้เด้อ มาเย็นจ้อยๆพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่
เย็นเลยเด้เรากัน
อืม
พอดี ฮะ
บ่แห้ง
ยังยังบ่มีเลยว่าแสน
บ่ แห้งเอง
<laughs> แห้งเองเลยบ่
โอ้ยแล้วหาระเบิดนี่เนาะ
เออ
เย็นนะบ่
บ่แสนใช้เงินเก่งบ่ แห้งเองเลยเนาะ อ่า
ไหวเลย โอ้เย็นอยู่ได้เนาะ
เย็นได้บ่แสน
เออตัวนี้อยู่แน่แล้วตัวนี้ นี่
ยังทันได้แล้วทางนั้นกะ อ๋อเฮงเฮงได้สบ่แสนแห้งให้เนาะ
อืม
บ่แสนใช้เงินเก่งเจ้า <laughs> แห้งเอง
ให้เองที่ ทำทำมาลาไปลูกค้าคน
แห้งเองกะ เจ้าสิซื้อไปไสก็มีเหตุผลอยู่เนาะเจ้าสิ
เอ้ยซื้อไปต้อนสร้างบ้านลุงโจยแล้ว
โอ้หันเด้
แต่หาขวดนะ
หกขวดบ่
เอาเอาขวดเลย
จับออกมาดูก็ได้เจ้าสิเอาหยัง ลูกค้าแล้วจับออกมาว่าเนาะ อ่า
ขวดอะไรเด็ก
สิ
ที่พันบ่อน
แม่นขวดสิบพัน
เอาเอ็มร้อยก็ ก็เป็นคาราบาวแล้วต้นมาต้นยาง
ซื้อเองบริการเองเลยลูกค้าเด้อ
การเองเต็มที่เลย
<laughs>
และให้มาไหนเนาะเพราะว่ามัน
โดย
เออเอาเอาโซ่เอาใส่ก่อนตอนเช้าเนาะ
โดย ถ้าบ่ไหวก็วางก่อนเด้อจังไปต่อ เติบแล้วเนาะฮอดปลายพร้าวแล้ว เอาตังมาพี่บัด
อันนี้มัน
เออเออ
ว่า
มันว่าบ่ห่มบัดนี้ตีมันได้
อืมตังมาบัดแดดบัดนี้บ่
มีแต่มีแต่ตรงนั้นพอดีเลยแต่เป็นย่อพี่
สบายดีสบายดีตอนเช้าเด้อสบายดีและสวัสดีเนาะ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องอนนท์เด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ โดย มื้อนี้ก็ตื่นแต่เช้าลุกแต่เลิกมื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ย เฮาก็เอาอันแม่ค้าใหญ่มาพร้อมมื้อนี้โทรเอาแม่ค้าใหญ่มานำ <laughs> ย่างงวนอยู่ย่างหาไปซักเด้ เออ โอ้ยพี่น้องเอ้ยตื่นเลยตื่นแต่เช้าเลยคือเสียงแปลกๆมื้อนี้เนาะเสียงแบบแหบๆคอจังไดดอกมื้อเมื่อคืนนี้กินยาแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้เนาะ โดยเอ้าซะพี่น้องเอ้ยบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อ วันจันทร์เนาะเป็นมื้อวันที่ วันที่เท่าไหร่แม่ตู้มื้อนี้วันที่ยี่สิบบ่ยี่สิบเอ็ดบ่
แม่นตัว
มื้อนี้มันจะเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ
ข้อยก็บ่จักคือกัน
อ่า เดี๋ยวเราสิมาเปิด
แต่อกแต่แฮมแฮมเก้าคำ
อ่าแฮมแฮมเก้าคำเนาะเอามืดแท้มันย้อนแสง เดี๋ยวเราสิมาเปิดร้านตอนเช้าพี่น้องเอ้ยเนาะรับโชคเนาะตอนเช้าพร้อมกันกับตะเวนขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย มา ตะเวนก็กำลังอ่าขึ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ มามารับโชค ตอนเช้าพี่น้องเอ้ยเปิด ร้านก่อนปูจักเราหายัง
บ่ชมแบบแบบแบบ
โชคบ่คนวะ เอาพ่นสีมันหลด อยากเข้าไปแล้ว
ให้วิดหัวเด้อเหรอ แจ้งปานใดแล้วนะ ชิม ได้ได้วิดหัวก็ได้
มองเราเพราะว่า ยังคนไลค์คืออ่าเนี่ย
ว่าอยู่แล้ว <laughs> บอกว่าเอาวิดหัว
ไลค์คืออ่า
ยังกอกน้ำพี่หรือว่า
เปิดห้างเปิดห้างก่อนมื้อนี้
เรื่องพันบาท เรื่องที่ได้ที่หันได้บาท
แล้วบอก
เดี๋ยวหักมันดอกมันเนาะ
อ้าวมันบ่แม่นลูกมัน
โอ้ยฝนแล้ว
เดี๋ยวนี้จะนี่แล้วนี่
ตื่นเต้นนะ
เขาตัดกันเด้อเนี่ยเขาตัดตัดตัด
ตื่นเต้นเนาะพี่น้องเอ้ย
ตัดตัวนี้ตัดตัวนี้ ตัดตัวนี้มันทุบไป
เปิดร้านค้าใหม่ แม่น <laughs> เออ
เอ้ เป็นจั่งใดแจ้งอยู่บ่ บ่ย้อนแสง
แจ้ง บ่
พวกอันตะเวนเฮาก็ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยเปิดรับตะเวนสาดใส่เลยเนาะ
<laughs>
เฮงๆเด้อบัดนี้ มานๆเฮงๆรวยๆมื้อจบมื้องามมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นวันจันทร์
จานมือก่อน
วันมื้อคนแก่น แต่สิแก่นสมชื่อบ่ดอก <laughs> รอลุ้นเบิ่งพี่น้อง อันนี้ตู้เย็นเฮากะนั่นน่ะได้ แม่
โดย
เปิดแล้วเด้อแวะอุดหนุนได้เด้อ มาเย็นจ้อยๆพี่น้องเลย
เห็นบ่
เย็นเลยเด้เรากัน
อืม
พอดีกินเลย อุณหภูมิบนนี่เพิ่นสิปรับเอาพอดีเพิ่นเลยเนาะ
เออเพิ่นสิ
ตอนแรกนะร้อนได้ละบัดนี้พออัน มันเย็นได้ทีเดี๋ยวมันก็สิปรับเองมันบาด ตัวนี้ยังบ่มีตัวนี้พี่น้องเลย เดี๋ยวเดี๋ยวรองบก่อนตัวนี้ รองบก่อนสิ้นสิ้นเดือนก่อนซื้อมาใส่เนาะแต่ว่ามันก็สิซื้อน้ำแข็งมาขายก่อน ซื้อน้ำแข็งมาขายก่อนพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าอากาศมันร้อน ว่าเดี๋ยวเฮาอัน ทำไอเอานั่นมาก่อนเนาะ โอเคบัดนี้พี่น้องเลยเนาะ อ่าบัดนี้ก็มีแต่คอยท่าลูกค้าแวะบาดนี้พี่น้องเลย อ่าเรียบร้อยเนาะ เปิดไว้ตอนเช้าพี่น้องทางโรงสีเพิ่นก็กำลัง คนกำลังมาเนาะตอนเช้าบุญบ้านบุญบ้านพี่น้องเอ้ยตะเว้นขึ้นก็แม่น อ่ามาโลดคนเนาะ <laughs> มาสีข้าวสีน้ำพี่น้องเอ้ย อ่า เอารอรุ่นเบิ่งบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ยผู้ใดสิเป็นลูกค้าคนแรกของเฮาเนาะ
มาเจนี่ ที่กระบะนี่เขา
เอาเอามาแม่แม่นี่พ่อให้หมู่เที่ยว
มาขายมักสดีพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่ก็มาได้ขายช่องทงเนาะ <laughs> สามบ่หานเออมานอยู่ได้ซะเนาะ เอ้ย ใช้บาทนี่เออเออเข้ามาหิมหิมแน่ พ่อมันก็นักพอแล้วเนาะเดี๋ยวมาไว้มุมนี่ก็ได้อยู่
ไกลใช่ปะ
เออ เออหมู่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะหมู่ หมู่ผสมปูนอยู่ทางโอ้นักบ่ธรรมดาเลยนี่ก็เนาะ เออ
ว่าจะเทตัวนี้แหละครับเนาะ
เออ
ที่เดียวนะ
ห้าเนาะ
ฮะ
ห้า
พอดีมา อันโจะอยู่ห้านหน้าห้านเลยเนาะ ผู้นายย่านบิดบุญใหญ่บุญแล้วบัดนี้บิดบุญบั้งไฟ
ง่าย
เออ เอาออกแล้วเนี่ยมันแข็งนะเพิ่นขังไว้ตะกี้ซื่อ
ใช่นะเอาอันนี้ก็ดีออกออก
ๆนะนะ
เจ้านี่แหละคนเรียนเป็น
เออ อืม บัดเพิ่นมาเฮ็ดทางจังเอาออกก็ได้ ว่ามันเป็นเอ่อเป็นเด็กทางเพิ่นเด้ กันโทรเฮาเลย ฮะ ยังยังบ่มีเลยว่าแสน <laughs> แห้งเองเลยบ่
โอ้ยหาเปิดนี่เนาะ
เออ บ่แสนใช้เงินเก่งบ่ แห้งเองเลยเนาะ อ่า
ไหวเลย
โอ้เย็นเลยเนาะ
เย็นได้บ่แสน
เออตัวนี้กันได้แล้วตัวนี้
นี่
ยังทันได้แล้วทางนั้นกะ
เออสี่องศาไม่ต้องประมาณนี้เนาะเลย
อ่า
สามสองสาม
สิบสามองศาบ่
เวลาเปิดมันก็มันก็ลดมันก็ขึ้นอีกนะ ความเย็นมันออกเนี่ย
อืม แต่ว่าก็เย็นพอดีได้บ่แสนเนี่ยบ่แบบว่าบ่
บ่เย็นเกินไปเนาะ
แม่นแบบบ่เย็นแห้งปานใดสินะ
พอดีเลยเนาะ
พอดีเลย เย็นเบิดคู่อันอยู่บ่ เต็มตึ้งเลยพี่น้องเนาะเต็มแอดเลย <laughs> ทั้งรุมพี่ก็สิเป็นพวกเป๊ปซี่
มาสิให้ให้ก่อนมา ให้ให้ก่อน
แห้งให้ก่อนบ่
อ๋อ
อ๋อเฮงเฮงได้สว่าแสนแห้งให้เนาะ
ให้
พอแสนใส่เงินเก่งแล้ว <laughs> แห้งเอง
ให้เองที่ ทำทำมาลาไว้ลูกค้าตัวนึง
แห้งเองก็ เจ้าสิซื้อไปใช้ก็มีเหตุผลอยู่เนาะเจ้าสิ
เอ้ยซื้อไปต้อนสร้างบ้านนุ่นโจยแล้ว
โอ้หันเด้
แต่หาขวดนะ
หกขวดบ่
เอาเอาขวดเลย
จับออกมาดูก็ได้เจ้าสิเอาหยัง ลูกค้าแล้วจับออกมาว่าเนาะ อ่า
ขวดอะไรเด็ก
สิ
ที่พันบ่
แม่นขวดสิบพัน
เอาเอ็มร้อยก็ ก็เป็นคาราบาวมันคนละคนละอย่าง
ลื่นกันน้อยหนึ่งนะก็เลยขายซ้ำกันเลย
เออสิบเอ็ดพันเลยคืออยู่ที่มา
เห็นบ่อยู่มณิมาศเห็นบ่ อ้าขายสิบพันนั่นแหละมันจังแบบว่าเอ้บ่นั่น
สิบพันคนบ่
เออ แต่ว่าเอ็มร้อยก็สิแพงกว่าคาราบาวอยู่หากแต่ว่า ขายเอาซ้ำกันนั่นแหละหมายว่าลื่นกันแบบน้อยนึงหั้นนะพี่น้องเอ๋ยเนาะ
ขวด
เอาแบบเดียวเลยบ่
ขวดหกสิบเนาะ
โดย เอาแบบเดียวเลยเนาะ
นะให้ก่อนให้มาไปก่อนเนาะ
โดยเอาเฮงๆซะนะ
เร่งเร่งฟังตัวไหนเนาะไม่ได้
ใช้ละเงินบาท
ลูกค้าเข้ามาเนาะ
<laughs> ตามหาเงินนะว่าเนาะเฮงกับว่าเนาะต้องจ่ายเงินนะเหรอวะ
ได้บ่
โอ้ธรรมดาเลยเนาะ
บ่ได้เนาะ
โอ้ยบ่ได้เลยแหกซับเนาะ <laughs> จกปีนซ้ายปีนขวา <laughs>
ได้
โอ้
อ่ะ
เอาสะเนาะมานมานเด้อมานมานมาน
เสียหนึ่ง
มานมานมานแต่เช้าแต่เสียวเนาะมานมานเฮงเฮงปังปัง
ไปบ่
มานเบิดคู่อย่างคู่แนว
ซื้อเองก่อนเนาะ
อ่าซื้อเองใช้ธงเองบริการเองเด้อลูกค้าเด้อ
ไม่ลูกค้าเลย ไม่ลูกค้าอะไรซื้อเองก็หรอ
ซื้อเองบริการเองเด้อลูกค้าเด้อ
การเองเต็มที่เลย
<laughs>
เออให้มาไหนเนาะเพราะว่ามัน
โดย
เออเอาเอาโซ่เอาใส่ก่อนตอนเช้าเนาะ
โดย
ไป
อ่ะเดี๋ยวทอนให้เนาะยังเหลืออยู่สี่สิบพัน เอามานมานพี่น้องเลยเนาะมานมานบ่เซนซื้อ แหกให้พี่น้องเลย แหกเอาสุกเอาไส้ก่อนเนาะ โอ้ยเพิ่นว่าปกติก็สิไปซื้อข้างนอกอยู่แล้วเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเอ้ยก็ได้ อ่าซื้อไว้เลยเนาะ โอ้ย <laughs> ฮะ เออมาแวะเด้อ <laughs> เปิดมื้อนี้เปิดมื้อแรก <laughs> โดย มาแต่นาฮะ แม่นกำลังเปิดมื้อนี้ เปิดกี่นี่ <laughs> คนกายไปกายมาพี่น้องเลยเนาะ โดย ดอกไม้เฮากับพี่น้องเลย งามใบไม้เฮาเนาะ เปิดประตูด้านนี้ก่อนพี่น้องเลย เปิดหับโศกหับไส้ เบิดคูด้านนี่เนาะ เคลื่อนใหญ่เคลื่อนใหญ่โต๊ะมาพี่น้องเลย โต๊ะมาไปพุ่นบัด
ไหนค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 นว่างเนาะ
ว่าแล้วตัวส่งมาเนาะ
มานั่งพี่ได้บัดนี่บ่าวอุ่นเพยเอ้ย <laughs> เออ
มามาพี่เลยถึงว่าเนื้อขาดได้เลย เออ
เอาอยู่ระหว่างกลางนี่ด้วยเนาะ
ไปเลย
โดยสบายดี สบายดีตอนเช้า
เออมา ถึงว่าผมมาขาดด้วยสิวะ หรือว่าหรือว่าตัวยาวว่าสิบ่
ยาวที่กัน
เอาสั่งเลยอยู่ทางนี้เนาะ
อ่า เสลียงเอาเนาะ
นะ
ระวังให้ก่อน
อ๋อเอาลงมาดีกว่านะ
นักได้ตัวนั้นนะระวังเด้อ
เอา
อ๋อสุดยอดได้ตัวนะฮึบ อืม
เอาขานี่
อืม คือคกเนาะ คือคกไง
ผมมุนไปได้เลย เอาหามาคุณบ่หาบ่
มาเนาะมุมเนี้ย
หมุนเนี่ยมันแตก มันบินได้หมุน
เดี๋ยว ไปเลย ไปได้หรอ
<laughs> ถ้าบ่ไหวก็วางก่อนเด้อจังไปต่อ <laughs> เคลื่อนย้ายโต๊ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเฮาสิตั้งเสดียงไปสิบ่
เดี๋ยวแค่นี้ยาวเลย
อ๋อ เอาจังว่าแบบนั้น
นั่นนั่นเนาะ
เป็นบ่
อย่างแก๊ป
อืม
แล้วเรามันเข่านี่มันเข้าแบบ
โอ้ไม่งอดบ่ระวังเด้อไม่งอดใจมือ <laughs> ย่านบ่เอ้ยย่านก็ยับออกมาลูก
อะไรของเราก็
อืม หน้าจนแดงเนาะ บ่แม่นเรื่องบ่แม่นเรื่องเบาๆเลยนี่น่ะติ <laughs> บ่แม่นเรื่องเบาๆเลยนี่เนาะ
โจ้เลย
อึบอึบ อืมคือคกเนาะ คกเพิ่นตำอยู่เหนือนะอยู่เซปูน
ดี รู้สึก
บ่ได้ไกลบ่
มันไก่ได้ป่ะ
บ่ไกลดอก
ไก่ป่ะ
อืมบ่ไกลดอกเฮา
เป็นง่ายนะบ้าน ส่งได้ป่ะ
ตะเวนพี่น้องเอ้ยขึ้นสูงเติบแล้วเนาะฮอดปลายพร้าวแล้ว เอาตังมาพี่บัด
อันนี้ดีป่ะ
เออเออ
ป่ะ
มันแบบบ่ห่มบัดนี้ตีมันได้
อืมตังมาบัดแดดบัดนี้บ่
มีแต่มีแต่ตรงนั้นพอดีเลยนะผมว่าพี่เดี๋ยว
มันยามหนาวคักแล้วเนาะคนมากินกาแฟเนาะ
<laughs> ยามหนาวอะ
อืม
ยังอีกโดนได้ยามหนาวเนาะ
ไม่เสียใจไปได้ เดี๋ยว
ยามหนาวแบบคนมากินกาแฟ
<laughs> ได้บ่ได้พอกแล้วบ่ แน่นอยู่ว่ะ หาต้องได้นิบหยังอยู่ว่ะเออแน่นอยู่ได้ล่ะ
อยู่แล้วแม่น
อ่า
ใช่เด้
อืม แดดส่องเนาะ แต่มันเลิงเฮาจะหาในห้องก็ได้บัดเลย
อยู่ห้องสิ
เออได้จังห้องมันว่าแต่มันได้พอกมันน่ะเฮาจังห้องบัดเลย
ตื่นไหม เอาไหม
โอ้จับแดดเลยโลดเนาะ <laughs> บ่เบาเลยนี่กะติ
มาเลยมาเลย มาเอามาเอานนห้านใหม่เด้อ
<laughs> คนหนูนั่นกล้าแล้วเออเดี๋ยวนั้นลูกค้ากันเนาะ เอิ้นกินข้าวอ่ะเหรอ เห็นยอโต๊ะเอาละอยากเข้าไว้ติ
อยากจะเข่านะ อยากจะเข่าหน้าเดียวนะลูกค้าอะ
เข้ามาแล้วนะเนาะเข้ามาย่อข้าวต้อนรับแล้วนะเดี๋ยวนี้ ลูกค้าเลย
ลุงสิ ไม่ได้บอกลืมบอกมันเนาะบอกใส่มาหาเนี่ยสิ
ไอ้ไม่ใช่วะ อยู่
พอดีบ่
ดี
เป๊ะ เลิงบ่
เลิกบอก
จ้อง
ดีเลยเนาะ
เออแค่
ตัวนี้มัน
แล้วก็ดูนี่
เออตัวนี้มีขาเองมาถูก
แม่นตัวสั่นมีขามันเอง
เออ
มันบ่ไกลโพดบ่บ่แซ
แค่ติดนอนนอนนอนหมดไปแล้ว
บ่ไกลตัวแม่มันโพดบ่
ไก่แล้วโอ้ยหัก
พอดีบ่
เฮ้ยนั่นนะ ว่า
ดีงามเลยเนาะ เหมาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาโต๊ะมาเอาโต๊ะมามาไว้พี่ ใกล้แล้วใกล้สิแล้วแล้ว อืม ลาวเนาะเพิ่นกันเนาะ
ไหนว่าถึงเนาะ
ตัวตัวนี้ไหม ตัวนี้ไหม
ต้องเสมอกันแน่เนาะ เสมอกันอยู่บ่
นี่ว่างว่างนี่
วางส้นบัดนี้
มีสี่นี่ นี่กันนะ
ยังอีกอันนึง
อ่าโต๊ะอะ เด็กที่เรา
เอามาบัดเดดเนาะ
เย็นไปแค่เฮ้ยนี่
ต้องประมาณ
เออ
ประมาณนั้นนั่นพุ่นอันนี้ประมาณบ่ายสองโมงเนาะแบบว่าให้ห่มทั้งนี้มาจังนั่งได้ตัว
อ้าวยังบ่เบิด
ยังอันหนึ่งยังขังนี่เด้ ใช้เพิ่นอิ่มนะบ่อานนท์
อิ่มละป้อนข้าวปลา
เออจะได้เตรียมโตไปโรงเรียนนะบัดนี้เนาะ
ไข่มัน
มื้อนี้ก็เป็นมื้อเปิดอันเทอมเพิ่นพอดีพี่น้องเอ้ยหลังจากที่หยุดสงกรานต์พุ่นแหละเนาะตั้งแต่สงกรานต์พุ่น
ไข่
เปิดเทอมบัดนี้ อ่าเรียบร้อยวันนี้เนาะอ้าวขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อ อืมเราแหกให้แล้วบ่
เท่าไรเฮ้ยราคาเนี่ยบ่กิน
แปดพัน
ก็ได้จ่ายเงินเด้อ
ชี้เบิ่งก่อนดิ อ่าน้องบ่แซ่บเดี๋ยวพ่อแห้งแน่เนาะ
แหกอยู่
ท่านได้จ่ายเงินช้ำเนาะ
ถ้าได้จ่ายเงินกินมันแซ่บอย่างเฮ้ย
ตายเนาะ
มันชุกได้พ่ออยู่
มายังอ่ะ
ตะลี่
เออเพิ่นต้มหมูสุกบ่ แล้วพ่อมาขายตอนเช้าเหรอขายเอาไส้เหรอเรากะ เออ
เดี๋ยว ผู้ประหยัดชุกแล้ว
เออ แล้วแล้ว มิตรว่าเตรียม ยั่วเพิ่นนะเพิ่นสิไปอยู่บ่เนาะโรงเรียนไปน้ำพ่อเพิ่นเนาะ จำบ่ไปก็สิได้แม่คือเก่าหั่นแหละ
บอกเบิ้ง
อ่า เงื้องับเงื้องับอยู่นะเอาตัวนี้ห้องก็ได้กระดาษห้องก็ได้ เออ ต้องต้องอันห้องใหญ่ๆกว่าหันบ่
นั่นนั่นเนาะ
อ่า
ไปพันเอาไปมัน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 ไปเตาะใส่ให้มันมัน
ต่อใส่มันหมานเด้ออ๋อ พี่น้องเอ้ยขอมกขอบใจหลายๆเนาะ
น้องหมูครับ
เอามันมันมันก็ต้มขนมเนาะ ต้มขนมมันมันพี่น้องเอ้ย เฮงเฮงปังปังยั่วตะเก้านี่แม่ค้าเพิ่นเคยว่ายั่วแห้งให้นี่ขายดีเด้เพิ่นว่ะ <laughs> เออ เอานะแม่พี่ไอ้
บ่
อยากกินยังไปเลือกเอาน้ำตู้พู
ตายแล้ว
เอาให้มันขายก่อนวะ ยอเมื่อยมาเมื่อยเนาะเอาแล้วเลย เอาบอลเจอร์บอลยังก็เอาจะขวดทาน เออแน่แน่นเด้อ อ่ะนั่งสามมัน สามแดดแก่จังนี้ <laughs> อานนท์กินแต่นมมานี่นะอานนท์เออ ฮะนมเปรี้ยวก็มีนมเปรี้ยวนมโอมันติน อันนี้นมมันแบบเด็กน้อยกินเด้
น้องจืด
ซื้อมาแบบว่าเพื่ออานนท์เลยสินะจังบ่ได้ไปซื้อหมองใหม่ ก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่าตะเว้นขึ้นแล้วบัดนี้เนาะพอดีซองห้านพอดีเลยพี่น้องเอ้ย ก็ซองสองคนแล้วเนาะแห้งให้ตู้ยั่วกับอันเบาแสนพี่น้อง <laughs> เออตู้ยั่วกับเบาแสนแห้งให้ตอนเช้าพี่น้องเอ้ยเฮงเฮงปังปังๆเนาะ
แบบอีโลนั้นมาจะให้มันแห้งมาอีกดิ
อ่า เออ
ใจนะ
เอาเอาซะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยหน้าห้านเฮา เอาไว้พบพ้อกันคลิปมาเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะโดยคลิปนี้ดำลาป้าลุงไปแล้วเนาะเดี๋ยวเตรียมโตอนุน
ไปบ่อน้ำพอมัน
อ่าเตรียมเครื่องให้อนุนไปโรงเรียนก่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะ โดยเอาซะพี่น้องเอ๋ยไปเด้อเด้อเนาะ ไปเด้อเด้อไม่ตู้เด้อ อ่าบ่ได้ยินซ้ำพี่น้องเอ๋ย
คือเดียว มานะแม่มาเอานนนะแม่เบิ้งทาง
<laughs> เออเอาแล้วนะลูกค้ากันเนาะ
เออเออลูกค้าเนอะระเบิด
สบายดีนะ เอาไปเด้อไปตู้เด้อสบายด
สบายดี
โดย
เอาตัวหาลูกค้าดิกะ